สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะวันอยู่ที่เขากิเลนค่ะ ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้วันพามาเยี่ยมชมนะคะ เป็นบ้านหลังนี้เลยค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้น ไซส์อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ตารางวาค่ะอ่าทำเลดีมากๆเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนเซนต์ปอลนะคะอ่าเข้ามาจากถนนสุขุมวิทนิดเดียวเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมนะคะ ตรงบริเวณหน้าบ้านหลังนี้ค่ะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยติดถนนนะคะ อันนี้เป็นถนนซอยที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้า แล้วก็ถนนตรงนี้นะคะ เป็นถนนที่วิ่งมาจากถนนสุขุมวิทนะคะ ถ้าตรงเลยไปเนี่ยก็จะไปโรงเรียนเซนต์ปอลค่ะอ่าอันนี้เป็นสภาพแวดล้อมที่มองมุมกลับนะคะ ตรงบริเวณด้านหลังวันไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเขากิเลนหรือเปล่านะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะ ถนนที่มาจากถนนสุขุมวิทก็จะเป็นตรงบริเวณด้านนี้ค่ะ มองมุมกลับนะคะอ่า take view จากบริเวณด้านหน้าบ้านเนี่ย ทางด้านนู้นเรายังเห็นเป็นวิวภูเขาด้วยนะคะอ่ะจะสังเกตเห็นนะคะว่าทางนะคะเป็นถนนที่อ่าขับเข้ามาจากถนนซอยหลักแล้วเข้ามาตรงบริเวณบ้านหลังนี้เนี่ยถนนนะคะก็จะเป็นลักษณะของอ่ะเดี๋ยวให้ดูถนน ถนนนะคะก็จะเป็นลักษณะของทางที่มันเป็น เนินสูงขึ้นไปนะคะ หมดกังวลในเรื่องของน้ำท่วมไปได้เลยนะคะ แล้วก็สไตล์ของบ้านหลังนี้นะคะกำลังจินตนาการว่าถ้าเรา renovate เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสไตล์ของบ้านหลังนี้อาจจะออกมาในแนวของมินิมอลค่ะ ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ของบ้านในยุคนี้เลยนะคะอ่านี่นะคะ หลังนี้เลยค่ะมินิมอลน่ารักน่ารักอ่า อยากเห็นภาพตอนที่เขา renovate เสร็จแล้วจังเลยนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขการขายของบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีสองเงื่อนไขด้วยกัน คือหนึ่งขายตามสภาพแบบนี้เลยอ่าผู้ซื้อเนี่ยก็สามารถไป adapt หรือ renovate ได้ตามความประสงค์ของผู้ซื้อเลยนะคะ อีกทางเลือกหนึ่งก็คือทางเราเนี่ยจะเอาช่างนะคะมา renovate ให้ก็จะเป็นบ้านขายพร้อมการปรับปรุงพร้อม renovate ค่ะอ่าก็แล้วแต่ความสะดวกของคุณลูกค้านะคะว่าประสงค์อยากได้แบบไหนค่ะ สนใจยังไงนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามนะคะ ตรงเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยจ้า ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้น ไซส์ ห้าสิบเจ็ด ตารางวา อยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นสไตล์มินิมอลนะคะอ่า วันนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพที่ดูทรุดโทรมนะคะ เนื่องจากว่าบ้านผ่านกาลเวลา แต่ถ้าบ้านหลังนี้ได้แต่งเนื้อแต่งตัวมีการ renovate เนี่ยก็จะสวยมากๆเลยค่ะ สนใจนัดเยี่ยมชมทรัพย์ก็โทรเข้ามาตามเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ วันจะมาเก็บบรรยากาศภายในอีกทีนึง วันนี้พามาเยี่ยมชมเนื่องจากว่ายังเข้าบ้านไม่ได้นะคะ ต้องมีการเปลี่ยนกุญแจให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ถนนที่เราขับเข้ามาจากสุขุมวิทนะคะ ไม่ไกลมากนะคะ เข้าซอยมาไม่ไกลนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอกับบ้านหลังนี้ค่ะอ่าบ้านหลังนี้เท่ากับติดถนนทั้งสองด้านเลยนะคะ ตรงไปตรงบริเวณด้านนู้นเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนเซนต์ปอลนะคะ อยู่ไม่ไกลอ่าแล้วก็ซอยเนี่ยที่จะเข้าไปตรงบริเวณด้านหน้าบ้านเนี่ยก็เป็นซอยที่ไม่ตันนะคะ วิ่งเชื่อมทะลุได้อ่านี่นะคะ ติดถนนทั้งสองด้าน สังเกตเห็นนะคะว่าถนนนะคะที่ขึ้นไปยังตำแหน่งของบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นเนินที่ค่อนข้างสูงนะคะทำให้เราไม่ต้องกังวลในเรื่องของน้ำท่วมนะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ในที่เนินนั่นเองค่ะอ่าอันนี้นะคะ วันนี้วันมาเก็บบรรยากาศเบื้องต้นนะคะของบ้านหลังนี้ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะหนึ่งชั้น ไซส์ที่ดินอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดตารางวาค่ะอ่าเท่าที่เราเห็นนะตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสภาพที่ยังไม่สวยนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่ได้มีการรีโนเวทนั่นเองค่ะ แต่เงื่อนไขการขายเรามีสองแบบด้วยกันนะคะ ก็คือขายตามสภาพกับให้ทางเรารีโนเวทให้นะคะ ภาพที่วันเห็นสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ น่าจะแต่งออกมาเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ ถ้ารีโนเวทออกมาคงสวยมากๆเลยค่ะ